สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัยการันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมายมีเกมให้เติมมากมายอาทิเช่นโยกังโกลบอลเมียโฟ A3 Steel Light 7 Night Gunship Battle และอีกมากมายหลายเกมไว้ใจได้สะดวกปลอดภัยหายห่วงแน่นอนต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับเอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับอยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมโยกัง Global กันเช่นเคยนั่นเองสำหรับคลิปใน part นี้นะครับผมจะพามาดูในส่วนของบรรยากาศหลังจากที่เลเวล 60 ไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราไปขุดแร่เนี่ยชั้น 3 กับ 7 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของ ID นี้ก็ต้องขอบคุณคุณแบงค์ด้วยนะครับที่เอา ID มาให้ได้รีวิวกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการไปขุดแร่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตรงถ้ำมังกรอย่างเดียวนะมันยังมีที่ให้ขุดในส่วนของกิจกรรมด้วยนะครับตรงนี้นะแล้วก็เข้ามาที่จำกัดนะครับตรงนี้เลยหลุมปีศาจซึ่งจะเปิดตอน 6 โมงถึง 3 ทุ่มของทุกวันนะครับแต่ว่าคนที่จะเข้ามาขุดได้นั้นจะต้องมีเลเวล 50 ขึ้นไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถฆ่ากันได้ด้วยนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดพลังคุณไม่เยอะหรือว่าเลเวลคุณน้อยๆเนี่ยคุณอาจจะโดนคนอื่นเขาฆ่าตายได้นะครับผมก็อันนี้ก็ลองชั่งใจดูว่าจะเข้าหรือเปล่าแต่ผมแนะนำว่าเข้าไปเถอะนะครับถ้าเกิดโดนฆ่ามาแล้วก็มาใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมในส่วนของบรรยากาศตรงหลุมปีศาจเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พาไปดูนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะอันนี้เนี่ยผมอัดคลิปอยู่ในช่วงตอนประมาณบ่าย 3 โมงนะครับก็เดี๋ยวไปดูตรงถ้ำมังกรแล้วกันนะครับว่าชั้น3กับ7เวลาที่เราขุดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลยส่วนคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าถ้ำมังกรไปยังไงนะก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรงแผนที่แล้วก็มาที่แผนที่โลกนะครับและมาเลือกตรงถ้ำมังกรคืออันนี้เลยตรงนี้ก็ต้องเลเวล 40 ขึ้นไปแล้วก็ต้องมีคลาส 2 ด้วยนะครับถึงจะสามารถไปขุดได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรา warp ไปเลยแล้วกันมาโอเคมาถึงถ้ำมังกรเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็คุยกับ NPC เลยครับเพราะว่าชั้น 1 กับ 2 เนี่ยเราจะไม่สนใจนะเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของชั้น 3 กันเลยครับชั้น 3 ถึง 7 เนี่ยนะครับมันจะสามารถฆ่ากันได้นะครับผมสังเกตว่าเนี่ยแร่มันจะมีคนมาขุดแล้วนะครับก็คือเซิร์ฟนี้ก็เริ่มมีคนที่เลเวล 60 บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศชั้น 3 นะผมพามาวิ่งดูเฉยๆนะครับว่าจะเจอแร่มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ไงชั้น 3 นะครับก็ลองขุดดูนะครับเนี่ยครับก็ขุดไปชั้น 3 เนี่ยนะครับจะขุดแร่อยู่ได้ประมาณสักนี่ฮะ55 นะครับผม ยิ่งชั้นสูงขึ้นไปนะครับยิ่งจะขุดแร่ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเอาบรรยากาศชั้น 3 ขุดให้ดูก่อนนะครับประมาณนี้ ไม่มีคนมาแย่งเลยนะถ้าเกิดว่ามีคนมาแย่งเนี่ยผมอาจจะหวดเขาได้นะครับID คุณแบงค์นี่บอกเลยว่าโหดใช้ได้นะครับ VIP 6 แล้วนะโอเค เดี๋ยวขุดประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ NPC ต่อนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของชั้น 4 ต่อเลยนะครับผม ชั้น 4 ก็เวลาขุดแล้วเนี่ย มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของอัตราแร่นะ โอเค จัดไปชั้น 4 นะครับ นี่เรียบร้อยมาแล้ว จะเจอแร่ไหมตรงนี้ แถวนี้ไม่เจอเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวไปชั้น 5 เลยดีกว่านะครับ มา โอเค ปึ๊บ โอเค เดี๋ยววิ่งมาครับ มาดูหน่อยซิว่าตรงนี้มีหรือเปล่า น่าจะมีนะนี่ไง เจอแล้วครับ ตัวแร่เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหม ยิ่งชั้นสูงขึ้นมานะครับ แร่ก็จะแบบมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะสวยงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ขึ้น แล้วก็สังเกตว่าเริ่มที่จะขุดแร่ได้ใกล้จะถึง100แล้วนะฮะ ต่อรอบนะครับผม ดูดิเห็นปะ บอกเลยว่าคุณขุดประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ย ยิ่งชั้นสูงๆเนี่ย โอ้โห ได้แร่เป็นแสนน่ะนะครับผม สุดยอดนะครับ ใครที่แบบอัพเลเวลขึ้นมาถึงเลเวล 60 ก่อนใครเนี่ย บอกเลยว่าขุดแบบกระจุยกระจายสบายๆมากนะครับ แล้วก็ไปหลอมเป็นเหรียญ TAG สบายใจเฉิบเลยนะครับ แต่ก็นะตอนนี้ราคาเหรียญมันค่อนข้างที่จะตกต่ำมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสะสมแร่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแสนเป็นล้านแร่แล้วก็เอามาแลกเนี่ยนะครับ คุณแลกได้วันละ 3,000 TAG ใช่ป่ะ แล้วก็เอามาแลกเป็นเงินน่ะ ยังไงก็ยังได้เงินค่าขนมแบบ เรียกว่านับเป็นรายเดือนก็โอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นชั้น 6 นะครับผม ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดคนเลเวล 60 ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะแบบทำให้ราคาเหรียญมันตกลงไปเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่านะ ตอนนี้คนเลเวล 60 มันยังน้อยอยู่ไง ถ้าต่อไปเนี่ยพวกบอทมันเก็บมาถึงเลเวล 60 แล้วนะครับ ก็อาจจะยิ่งหนักกว่าเดิมนะ <laughs> อันนี้ก็ลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ รอดูกันไป อันนี้คือชั้น 6 นะครับ ก็ขุดได้มาถึง 130 140 แล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่ชั้น 7 กันนะครับ โอเค นี่ มาเลยครับ จะเจอแร่ไหม น่าจะเจอนะ เฮ้ย ไม่เจอว่ะ ชั้น 7 มีคนวิ่งมาขุดอยู่นะครับ โอเค ไปครับ จะเจอแบบเจ้าถิ่นแถวนี้หรือเปล่านะฮะ นี่มีคนวิ่งวนขุดอยู่นะเนี่ย เห็นป่ะ โอเคครับ มา ปึ๊บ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  เฮ้ย ไม่เจอว่ะ เจอแล้วนี่ หน้าตาของแร่ชั้น 7 นะครับ สวยงามอลังการนะครับ ก็ชั้น 7 จะขุดได้อยู่ที่ต่อรอบนะครับเนี่ย 192 เห็นป่ะ 164 บ้างก็มีนะครับ 192 นะครับ ไม่แน่ใจว่าสูงสุดมันจะได้ถึง 200 หรือเปล่านะ ลองขุดดูก่อนนะ ปึ๊บ 191 ไม่น่าถึงแหละนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการขุดนี่เฮ้ย เจอคนแล้วอ่ะ นี่เห็นไหม เขานั่งอยู่นะครับ แต่เราไม่ฆ่าเขาหรอกนะ อย่าไปทำเขาเลยนะครับผม โอเควิ่งดูดิปึ๊บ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 จะเจอไหมเนี่ยตรงนี้ เจออีกแล้วนะครับผมจัดไป นี่ ตัวละครของคุณแบงค์เนี่ยนะครับก็มาขุดเรียกว่าสะสมแร่ไปเนี่ยครับ300,000 กว่าแล้วนะ <laughs> เขายังไม่ได้แลกมาเป็นเหรียญเลยนะครับผมโอ้สุดยอดนะถ้าเกิดแลกมาเป็นเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าได้หลายร้อยเหรียญมากๆนะครับโอเคนี่เจอแล้วจัดไป ฟึบนี่ครับผมก็ขุดไปเลยนี่ มาเข้าไป บรรยากาศประมาณนี้นะครับในส่วนของการขุดแร่นะหลังจากที่เลเวล60 ไปแล้วนะครับก็มาขุดให้ดูว่าชั้น 3 กับ 7 เนี่ยเป็นยังไงนะครับในส่วนของบรรยากาศก็ยังถือว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าคนเลเวล60 มันยังน้อยอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับก็รีบๆปั้นตัวละครมาให้ถึงเลเวล60 ไวๆเลยนะครับบอกเลยว่าคุณสามารถที่จะมาสะสมแร่จากตรงนี้เนี่ยได้เยอะมากๆนะครับแต่ก็ในส่วนของเลเวล60 ขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องใช้แร่ในการทำนู่นนี่นั่นเยอะนะครับสร้างตัวสร้างอาวุธอะไรต่างๆหลายอย่างมากนะครับในส่วนของแร่เนี่ยก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าจะเอาแร่ไปแลกเป็นเหรียญอย่างเดียวหรือเปล่านะครับหรือว่าจะสร้างตัวไปด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้สร้างตัวไปด้วยนะครับเพื่อที่จะแบบอนาคตนะเราจะได้สู้คนอื่นเขาได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าเอามาขุดแร่อย่างเดียวแล้วจบเลยนะเพราะว่าคนอื่นๆเขาอาจจะแบบอัพตัวมาเก่งกว่าเราอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะโดนรังแกได้ในอนาคตนะครับผมก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะเอาบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้เนาะยังไงเนี่ยถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรสอบถามนะครับก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เลยนะยังไงก็ถ้าเกิดมีทริคอะไรดีๆเด็ดๆเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม